Amarinbooks Podcast.
เล่าไปเรื่อยกับองอาจ จิระอร
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับรายการเล่าไปเรื่อยดำเนินรายการโดยผมองอาจ จิระอร ที่ปรึกษาสำนักพิมพ์ครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราต้องทำความเข้าใจอย่างนึงที่จริงผมว่าท่านก็เข้าใจครับว่าโลกมันเปลี่ยน ไอ้การที่โลกเปลี่ยนเนี่ยมันทำให้ไอ้ความรู้สึกนึกคิดสิ่งที่เราสนใจใคร่รู้หรือพูดง่ายก็คือพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเรานี่เปลี่ยน ไอ้คำว่าเปลี่ยนในที่นี้บางทีมันก็ต้องแยกเหมือนกันนะครับว่าถ้าเราอายุมากๆแล้วเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนในขณะที่เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันแทบจะไม่มีความเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเขาเกิดมากับโลกอย่างนี้เพราะฉะนั้นเมื่อกลับมาตั้งคำถามอีกครั้งหนึ่งว่าเรายังอ่านหนังสือ กันอยู่หรือเปล่าเนี่ย เราก็อาจจะพบว่าถ้าอายุเยอะๆเราก็ยังคงแสวงหาหนังสือที่เป็นเล่มเนี่ยอ่านอยู่ แต่ถ้ารุ่นใหม่ๆที่เราเกิดมาพร้อมกับโทรศัพท์มือถือสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ย แน่นอนว่าการอ่านเนี่ยมันน่าจะเปลี่ยนในเรื่องของรูปแบบแต่ขณะเดียวกันสิ่งที่อย่างไรมันก็ไม่เปลี่ยนก็น่าจะเป็นในเรื่องของเนื้อหา ท่านผู้ฟังครับวันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นของเนื้อหา รูปแบบที่มันเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของการเขียนและการอ่าน หรือพูดง่ายๆก็คือว่า ถ้าเราอ่านเราจะอ่านอย่างไรในขณะเดียวกัน ถ้าเราอยากจะลองเป็นคนเขียนหนังสือดูบ้างล่ะเราจะเริ่มต้นอย่างไร วันนี้มีคำตอบ คุณผู้ฟังครับเมื่อถามถึงว่าโลกมันเปลี่ยน ในความรู้สึกของคนที่มีอายุเยอะๆนะครับเราต้องพบว่า เราเกิดมาในยุคที่เรียกง่ายๆก็คือระหว่างยุคอนาล็อกกับดิจิตอลท่านผู้ฟังยังเกิดทันไหมครับในยุคที่เวลาเราเปลี่ยนทีวีเนี่ยเราจะต้องไปหมุนที่เครื่อง มันจะมีปุ่มให้หมุนแต๊ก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 จากโทรทัศน์ขาวดำที่เป็นหลอด เหมือนหลอดสุญญากาศก่อนที่จะมีทรานซิสเตอร์คือจำได้ว่าสมัยเด็กเวลาจะดูทีวีเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นสังคมอย่างหนึ่งนะว่า ร้านที่มีทีวีเวลาเราจะเข้าไปดูเราเป็นเด็กบ้านเราไม่มีโทรทัศน์เนี่ยเราก็จะต้องไปซื้อขนมของเขาแล้วก็ไปนั่งเขาถึงจะให้เขาไปนั่งในร้านที่ก็มีทีวีเปิดอยู่ หรือบ้านไหนที่พูดง่ายๆก็คือถ้าในสังคมที่เราอยู่เพื่อนบ้านมีทีวีเนี่ยผมว่าเพื่อนเราที่อยู่บ้านนั้นลูกหลานบ้านนั้นก็เป็นคนที่มีอิทธิพลกับเราเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราไม่ยอมเขาก็ไม่ให้เราเข้าไปดูแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะพบว่าไอ้ความเจือจานการแบ่งปันกันตรงนี้ผมว่ามันสร้างความเข้มแข็งกับชุมชนมันสร้างเรื่องของ มิตรจิตมิตรใจ จนกระทั่งเราเปลี่ยนผ่านมาสู่ในยุคทีวีสีในยุคที่เราไม่ต้องใช้มือหมุนและใช้รีโมทคอนโทรลแล้วเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งซึ่งมันอยู่ในความทรงจำของเราในความประทับใจของเรามันก็อาจจะเป็นเรื่องเหล่านี้ 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นของวันอาทิตย์เราก็ต้องมาดูช่อง 4บางขุนพรหมก็จะมีหนังการ์ตูน หนังหุ่นยนต์จากญี่ปุ่นมาให้เราดูแล้วเราก็เอาไปคุยกันในตอนเช้าวันจันทร์กับเพื่อนๆให้เราได้ดูไหมเราได้ดูเรื่องหน้ากากเสือไหมเราได้ดูเรื่องครอบครัวซิมสันไหม มันเป็นความสนุกของเด็กณยุคนั้น ท่านผู้ฟังครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นอะไรล่ะ ถ้าจะบอกว่าโอเคมันก็แค่สิ่งหนึ่งที่มันผ่านเลยไปเรื่องเฉยๆแต่ขณะเดียวกันอยากจะเรียนท่านผู้ฟังว่านี่คือสิ่งที่เป็นประสบการณ์และบรรยากาศอย่างนี้เราสามารถที่จะหยิบเอามาเล่าขานเอามาเขียน เอามาใช้ประกอบในการที่เราจะเขียนงานสักเล่มหนึ่งได้สำคัญทีเดียวนะคุณผู้ฟังนึกออกไหมครับว่าวันนี้เรายังอ่านเรื่องสั้นกันอยู่ไหม เรายังมีนักเขียนเรื่องสั้นกันเหลืออยู่ในบ้านเราสักกี่คน จำได้ว่าตอนที่เราจัดรางวัลในอินอวอร์ดเรื่องสั้นมีเรื่องสั้นมาส่งกันมาเยอะมากให้เราแต่หลังๆนี้เราไม่ได้ทำในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราจะอ่านเรื่องสั้นเนี่ยเราจะไปอ่านจากไหน ผมว่าวันที่ยากค่อนข้างยากมากเลยนะฮะหรือความเปลี่ยนแปลงมันทำให้ความรู้สึกความสนใจของผู้คนเปลี่ยนไป ทำไมเราจะต้องมาอ่านเรื่องสั้นกันเราอ่านเรื่องยาวไม่ในขณะเดียวกันเรื่องยาวก็ไม่ค่อยจะมีให้เห็นกันมากนักหรือเพราะว่า พอความสนใจของทั้งนักเขียนทั้งนักอ่านมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยการที่เราจะมาให้หรือ มาใช้เวลากับการอ่านหรือมันอาจจะหายไปยกตัวอย่างง่ายๆให้ฟังวันที่โลกไม่ได้มีอะไรให้เรามาดึงความสนใจเรามากมายเราก็ยังมีกิจกรรมอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเอ้ยจะดูทีวีก็ต้องไปดูบ้านเพื่อนพอเรามีทีวีมาเพื่อนก็จะมาดูบ้านเรามันหลังจากดูทีวีมันก็จะสนุกสนานพูดคุยกันฟังครับการดูทีวีสมัยก่อนมันไม่ได้มีให้เราดู24ชั่วโมงวันธรรมดาจะมีทีวีออกอากาศกันตั้งแต่ช่วงเย็นๆจนตีหนึ่งยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ถึงจะมีทีวีออกอากาศตั้งแต่เช้าแต่วันนี้เรามีทีวีให้ดู24ชั่วโมง และไม่ใช่ทีวีกระแสหลักซะด้วยซ้ำระบบดิจิตอลอื่นๆอีกมากมายที่เราจะท่องเข้าไปในโลกของอินเทอร์เน็ตมันทำให้ความสนใจของผู้คนแผ่กระจายกันออกไปในวงกว้างมากแต่ละช่องแต่ละสถานีแต่ละ channel มันก็จะมีกลุ่มแฟนคลับของตัวเองโอเคมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างก็ตามทีแต่ในขณะเดียวกันที่สำคัญคือมันจะมีลักษณะเฉพาะมากยิ่งขึ้นเราจะพบว่าวันนี้การที่เราจะลุกขึ้นมาเป็นยูทูบเบอร์ไม่ใช่เรื่องยากแต่ขณะเดียวกันจะดังหรือไม่ดังมันอยู่ที่เรามีคอนเทนต์มากพอที่จะดึงคนให้มาสนใจช่องของเราไหมในขณะเดียวกันเราบอกว่าวันนี้เราจะต้องดูทีวีปกติไม่เอากันง่ายๆค่อนข้างผมว่านั้นน้อยกว่าดูช่อง YouTube ซะด้วยซ้ำไปคือมันมีทุกอย่างให้เราเสพตลอดเวลาอย่างที่เราต้องการเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถที่จะลุกขึ้นมาเป็นยูทูบเบอร์ได้อยู่ที่ว่าเป็นได้แต่จะเป็นนานไม่นานนั่นอีกเรื่องหนึ่งก็อยู่ที่คอนเทนต์เราเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้วิธีการเล่าเรื่องต่างๆเหล่านี้มันก็เปลี่ยนไปมันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องมานั่งเขียนหนังสืออีกต่อไปแล้วใช่ไหมเราอยากพูดอะไรมันก็พูดได้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วการเขียนหนังสือเนี่ยมันก็วิธีการสื่อสารในยุคที่เราไม่สามารถที่จะพูดออกไปได้จริงๆหมายถึงว่ามันจะพูดแบบคอคือพูดง่ายคือโทรศัพท์สมัยก่อนนะเราก็คิดแต่ว่าเฮ้ยมันยกโทรอย่างเดียวมันไม่เห็นหน้าเห็นตาพูดกันได้แป๊บเดียวแต่ในขณะนี้มันเห็นหน้าเห็นตากันอยู่ตลอดการเขียนจดหมายก็ไม่สิ่งที่จำเป็นการเขียนโปสการ์ดก็ไม่ได้สิ่งที่จำเป็นอีกต่อไปหรือพูดง่ายๆก็คือว่าวันนี้ไปรษณีย์เองเนี่ยทำหน้าที่ส่งพัสดุมากกว่าส่งจดหมายแล้วมากกว่าส่งโปสการ์ดแล้ววันนี้ใครยังผมว่าเอาง่ายๆปีใหม่เนี่ยเราได้รับสคสกันสักกี่ใบผมว่ามันน้อยลงน้อยลงทุกทีเราจะได้รับสคสหรืออะไรผ่านอีเมลเล็กๆน้อยๆคือมันก็สะดวกก็ง่ายดีแต่ในเดียวกันเนี่ยอย่างที่ผมเรียนได้ทราบเมื่อครั้งที่แล้วว่าในการตั้งคำถามวันนี้เรายังมีปากกาดินสอติดตัวกันอยู่ไหมในการที่จะจดในการที่จะเขียนในกระดาษอยู่ไหมค่อนข้างที่จะน้อยเพราะอะไรบางทีเราอาจจะบันทึกลงไปในโน้ตในโทรศัพท์ก็ได้มั้งมันก็จริงก็ทำพูดง่ายๆว่าวิธีการมันเปลี่ยนไปแต่หลักการจริงๆที่ควรจะใช้มันจะเปลี่ยนไปหรือมันจะคงอยู่ไหมถ้าวันนี้เราบอกว่าเราจะเขียนอะไรสักอย่างหนึ่งเราเขียนในสิ่งที่เราพูดหรือเปล่าที่จริงมันก็ใช่ว่าเราอยากจะพูดอะไรแต่ในขณะเดียวกันวันนี้เราไม่ได้เขียนหนังสือแต่เราพูดถึงหนังสือมากกว่าไหมหมายถึงว่าถ้าเราจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาเขียนหนังสือมันจะช้ากว่าการพูดคือพูดพอพูดไปปุ๊บปุ๊บผิดถูกเราแก้ไขไม่ได้แล้วแต่ขณะที่เราเขียนเนี่ยสมองเราจะมีความละเอียดแล้วก็มีความซับซ้อนมีความไตร่ตรองมีสติรอบคอบมากกว่าที่จะพูดออกไปเลยแต่ในเดียวกันเนี่ยวันนี้เราเขียนแบบใจที่เราอยากจะพูดเพียงแต่ว่าเราพูดเป็นภาษาเขียนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพบว่าในหน้า Facebook ต่างๆมันจะเป็นในลักษณะอย่างนี้คือ บ่นอะไรก็ได้อะไรก็ได้ทำอะไรไปก็ได้โดยที่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องวรรณศิลป์อะไรมันก็เป็นเรื่องปกติของผมสมัยนี้แต่ว่าถามว่าถ้าเราอ่าน Facebook แล้วเนี่ยบางคนเวลาเขียน Facebook ทำไมภาษามันสวยทำไมมันมีคำที่มันโดนทำไมมันมีเหตุทำไมมันมีผลทำไมมีตรรกะว่าสิ่งเหล่านี้มันทำได้เพียงแต่ว่าเราอยากจะทำมันหรือเปล่าวันนี้เราตื่นขึ้นมาเราก็โพสต์เราก็เขียนแต่วันนี้เราให้เวลากับการอ่านมากน้อยแค่ไหนผมอยากจะฝากทุกคนนะว่าถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นไปได้ลองใช้เวลาในการที่จะอ่านอะไรที่มันเป็นเล่มบ้างไม่จำเป็นต้องอ่านวันละเล่มผมว่าอ่านวันละ10 20หน้าอ่านวันละบทก็โอเคการอ่านอ่านได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการอ่านปกติเราจะแยกอ่านก็คืออ่านนิยายกับอ่านงานที่มันเป็นทางการเป็นบทความ ผมเองมีหนังสือทั้งนิยายทั้งบทความทั้งสารคดีค่อนข้างเยอะอาจจะเยอะตรงที่ว่าเราทำงานด้านนี้เราก็ต้องสะสมความรู้ตรงนี้มา ถึงงานหนังสือทีหรือไม่ใช่งานหนังสือไปไหนมาไหนเราก็ต้องหยิบต้องหาต้องซื้อหนังสือขึ้นมาอ่านพูดง่ายก็คือถ้าเราอยากจะเขียนเรื่องอยุธยาสักเรื่องหนึ่งนอกจากเราจะไปที่อยุธยาแล้วเราคงจะต้องอ่านหนังสือเกี่ยวกับผู้คนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมตรงนั้นด้วย มันจำเป็นเพราะว่าเมื่อเรารู้เนี่ยเวลาเราเขียนในสิ่งที่เรารู้มันจะจับต้องได้กว่าเราเขียนในสิ่งที่เราแค่คิดแต่พอเรารู้แล้วการคิดของเรามันจะมีน้ำหนักมันจะมีแบบแผนมันจะมีอารมณ์ความรู้สึกที่สัมผัสได้พูดง่ายๆก็คือเราเขียนหนังสือและเรามีกลิ่นท่านฟังลองนึกไหมครับว่าถ้าเราจะเขียนเรื่องที่ง่ายที่สุดอย่างเช่นไข่เจียวสักจานหนึ่งเนี่ยเราเขียนยังไงให้คนอ่านรู้สึกน้ำย่อยเดินได้เราจะเริ่มต้นยังไงเราบอกว่าไข่เจียวมันอร่อยคือพูดง่ายก็คือเราจะใช้คำว่าเฮ้ยรสชาติของเราความรู้สึกของเรานะแต่ขณะเดียวกันผมอยากจะให้คำว่ารสชาติของเราก็จริงแต่พื้นความรู้ในอาหารแต่ละชนิดมันจะมีมากมีน้อยขนาดไหนไอ้ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ผมว่ามันสำคัญสำหรับการที่เราจะเป็นคนเขียนหนังสือนะครับเราจำเป็นที่ต้องมีความรู้และความรู้ที่เราจะได้มันมาจากการอ่านทั้งการคุยการหาความรู้แล้วก็การลงพื้นที่ท่านฟังครับอย่างเมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าเราจะเขียนไข่เจียวจานหนึ่งซึ่งต้องเรียกว่ามันเป็นคือมองแล้วมันเหมือนง่ายที่สุดแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำไข่เจียวได้ฟูได้อร่อยถ้าเราอ่านเราพบว่าผมเองอ่านหนังสือของอาจารย์คึกฤทธิ์แต่คึกฤทธิ์พูดครับว่าไข่เจียวที่อร่อยมันต้องทำจากไข่เป็ดต้องใช้น้ำมันหมู เรานึกไหมครับว่าวันนี้เราเอาน้ำมันหมูมาจากไหนเพราะว่ามันยากไงเราเปิดขวดใช้น้ำมันพืชง่ายกว่าทำไมเราจะต้องไปซื้อมันหมูเอามาเจียวเพื่อจะให้ได้น้ำมันเอามาเจียวไข่แต่ถ้าเราทำแบบนั้นเราจะได้กากหมูกากหมูร้อนๆคลุกข้าวใส่น้ำปลานิดสุดในขณะเดียวกันย้อนกลับไปการหาไข่เป็ดในทุกวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะในการที่จะได้ไข่เป็ดไปเจียวโอเคอันนั้นมันเป็นเรื่องของรสนิยมของความเชื่อซึ่งแน่นอนทุกอย่างมันต้องปรับเปลี่ยนให้เข้ากับจริตของการมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันแต่ในขณะเดียวกันผมจะบอกว่าในการที่เราจะเขียนเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างถ้าเราทำซ้ำเรื่อยๆเราอ่านเราหาความรู้อยู่เรื่อยๆเราไม่เอาอีโก้ของเราเป็นตัวตั้ง เราจะพบว่าสิ่งที่เราเขียนมันจะมีมวลให้มันจับต้องได้ สมมุติเอาง่ายๆวันนี้เราเป็นคนที่รีวิวก๋วยเตี๋ยวใน Facebook อยู่เฮ้ยที่ไหนมีก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยจะมีหลายเพจมากอย่างหนึ่งที่เราพบก็คือเขาจะบอกแค่เนื้อนุ่มไม่นุ่มรสชาติของน้ำชอบไม่ชอบอะไรต่างแต่ถ้าเรารู้แม้กระทั่งว่าการทำน้ำซุปทุกอย่างมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างเรารู้ไหมว่าในการที่จะทำเนื้อให้มันตุ๋นได้ที่เนี่ยมันจะต้องใช้เวลาอย่างไรในการที่จะมาทำเราจะต้องใช้ความร้อนขนาดไหนเพราะว่าวิธีการเลือกเนื้อด้วยมันมีองค์ประกอบมากมายพูดถึงเรื่องก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้เนี่ยคือผมว่ามันอาจจะเป็นตัวอย่างที่ยกที่ได้ค่อนข้างที่เป็นรูปธรรมค่อนข้างง่ายในการที่เฮ้ยวันนี้เราจะเป็นนักรีวิวเราจะเป็นนักเขียนไม่แน่นอนมันไม่เหมือนกับการเขียนเรื่องสั้นแต่ขณะเดียวกันเรื่องสั้นบางเรื่องผมยังจำได้เรื่องของคุณนพพรบุญยฤทธิ์เรื่องข้าวเอ๋ยข้าวโพดเนี่ยแค่ข้าวโพดปิ้งเนี่ยมันทำให้น้ำตารื่นได้เหมือนกับวันนี้ไม่ว่าผมจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านไหนเนี่ยผมก็ยังนึกถึงร้านที่ซอยประชาเป็นร้านเล็กๆเห็นมาตั้งแต่เราก็ยังหนุ่มคนขายก็ยังหนุ่มจนทั้งวันนี้แกทำไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่สบายความประทับใจนอกจากเรื่องของรสชาติทุกอย่างแล้วเนี่ยเวลาเรามองแกทำเรามีความสุขตรงที่ว่าเวลาแกจะวางเนื้อแต่ละชิ้นลงไปบนชาม มันมีความประณีตบรรจงในการที่จะเรียงเนื้อลงไปคือมันเป็นองค์ประกอบในการใส่ใจในการดูแล ผมว่าเนี่ยเวลากินเนี่ยเราบอกว่าเราไม่ใช่แค่เสพรสชาติของลิ้นแต่เราเสพรสชาติของตาในการที่จะมองอนาตยะต่างๆของเราเนี่ยมันจะทำให้การทานอาหารแต่ละมื้อมันมีความอร่อยในเรื่องของกลิ่นสิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบที่สำคัญถ้าเราได้อ่านเราได้ศึกษาข้อมูลเราจะรู้มากขึ้นว่าเฮ้ยแต่ละอย่างเนี่ยมันโอเคในความเปลี่ยนแปลงอะใช่แต่หลักของตัวเราเองเราจะต้องรู้ภูมิเราจะต้องแน่นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีภูมิแน่นอย่างเงี้ยเราจะเขียนได้มากกว่าการที่เราจะบอกว่าร้านนี้อยู่ที่นี่ร้านนี้อยู่ที่นี่อร่อยไม่อร่อยนะให้มันมากกว่าตรงนั้นเยอะนะฮะซึ่งบอกว่า วันนี้เวลาเราเขียนเนี่ยมันต้องเขียนบ่อยๆต้องอ่านให้เยอะเขียนให้บ่อยเพราะวันนี้เนี่ยสนามในการที่จะเขียนเนี่ยมันเปิดกว้างกว่าแต่ก่อนเมื่อก่อนเราจะเขียนคือว่าจะต้องในสื่อสิ่งพิมพ์เท่านั้นในนิตยสารต่างๆที่มีพื้นที่ให้เขียนแต่วันนี้เราเป็นสมาชิก Facebook หรือ Twitter อะไรต่างๆเราเขียนได้เร็วเลยสั้นปุ๊บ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 ผลตอบรับอะไรต่างแต่ขณะเดียวกันเรามองว่าพอมันเยอะมากๆเข้าเนี่ยโอกาสที่เราจะผูกใจนักอ่านให้ตามเรามันก็น้อยลงเพราะว่าเขามีตัวเลือกเยอะเขาจะอยู่อย่างนี้ได้ก็ต้องอยู่ที่ว่าเรามีองค์ความรู้มากน้อยขนาดไหนนะครับและขณะเดียวกันก็คือในเรื่องของการทำซ้ำซ้ำในที่นี้ผมว่าอ่านทุกวันเขียนทุกวันกินทุกวันเราพูดถึง เรื่องการผมยกตัวอย่างเรื่องการทำก๋วยเตี๋ยวแบบเราเคยรู้ไหมครับว่าเส้นเขาทำกันอย่างไรไม่ใช่แป้งอะไรทำก็จะได้เป็นเส้นเอามาทำก๋วยเตี๋ยว เขาต้องไปซื้อเนื้อกันที่ไหนเขาต้องไปตุ๋นและเครื่องตุ๋นในการทำก๋วยเตี๋ยวในการทำน้ำซุปมันมีกระบวนการอะไรอย่างไรบ้างอันนี้จำเป็นนะฮะที่เราจะต้องรู้เราจะบอกว่าแค่มีสำนวนสมบัติสำนวนเราดีแล้วเราก็เขียนเรื่องนู้นเรื่องนี้มันได้แต่มันไม่ยาวมันไม่เยอะ เราเขียนโอเคเรามีแฟนคลับเราเอาใจคนกลุ่มผู้อ่านแต่ในขณะเดียวกันการจะเอาใจอย่างเดียวโดยที่เราไม่มีจุดยืนในเรื่องของความรู้ที่มันแท้จริงมันก็ไม่น่าที่จะใช่ไอ้สิ่งที่นึกแล้วก็ทำมาตลอดและควรทำก็คือว่าเราอยากให้ทุกคนที่จะทำเรื่องอะไรเนี่ยศึกษาเข้าไปในเรื่องนั้นให้มันจริงๆสมมุติว่าถ้าเราอยากจะเป็นคนเขียนเรื่องสั้นสักเรื่องหนึ่งหรือเขียนนิยายเรื่องยาวก็คงจะต้องยากเรามีประสบการณ์ในเรื่องของใครทำไมที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรมากน้อยแค่ไหนถามว่าใครคืออะไรมันก็คือตัวละครผู้ชายผู้หญิงเด็กคนแก่ทำไมเขามีอารมณ์อย่างไรเป็นคนดีคนนี้เราเขียนเป็นพระเอกเป็นนางเอกเป็นตัวร้ายองค์ประกอบมันก็คืออะไรก็คือคนที่เรามองเห็นในรอบข้างผมว่าการสร้างตัวละครเขาเป็นคนนิสัยอย่างไร เราหยิบหนังสือพิมพ์มาอ่านข่าวเราก็จะสามารถที่จะวางได้เฮ้ยนิสัยอย่างนี้เอาเป็นตัวละครอย่างนี้ไหมอะไรอย่างนี้ไหมเห็นไหมว่าองค์ประกอบในการที่เราจะหาข้อมูลบางทีมันก็ไม่ได้ยากเพียงแต่ว่าเราเคยมองแล้วก็เห็นมาหรือเปล่าส่วนในเรื่องของที่ไหนเนี่ยมันคือเรื่องของฉากอะไรก็ตามทีเนี่ยถ้ามันไม่มีฉากมันจะลอยมันก็บอกว่าโอเควันนี้เวลาเราเขียนอะไรใน Facebook มันค่อนข้างสั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะบอกบรรยากาศของร้านว่าลักษณะเป็นอย่างไรมันน้อยมันก็เหมือนว่าจานก๋วยเตี๋ยวตั้งขึ้นมาเลยเนาะแต่มันตั้งโดยอาการอย่างไรในสถานที่อย่างไรอันนี้โดยส่วนตัวผมค่อนข้างจำเป็นมากเรื่องของที่ไหนเนี่ยมันเรื่องของเวลาก็จะบอกว่าเห็นไหมถ้าเรากินที่ไหนโต๊ะในร้านโต๊ะนอกร้านเมื่อไหร่เวลานี่ค่อนข้างมีผล มันก็บอกว่าเรากินก๋วยเตี๋ยวตอนกลางวันเรากินก๋วยเตี๋ยวตอนเช้าเรากินก๋วยเตี๋ยวตอนเย็นของร้านเดียวกันแน่นอนรสชาติน้ำซุปแตกต่างกันเครื่องปรุงก็แตกต่างความสดใหม่ก็แตกต่างกันเราก็บอกไม่ได้ว่าอะไรอร่อยกันเพราะว่าไม่กินตอนเช้าปุ๊บน้ำมันยังใสอาจจะไม่ข้นกินกลางวันกำลังดีแต่คนเยอะโอ้ยรอนานไม่ไหวหรือตอนบ่ายๆค่ำๆถ้ายังไม่หมดโอ้น้ำมันเข้มมากขึ้นและอาจจะมีความเค็มความอะไรต่างๆอันนี้คือปรากฏการณ์ปกติแต่ว่าถ้าเราบอกไปได้เราก็จะได้เรื่องของ timing เรื่องของเวลามันก็บอกว่าเฮ้ยอะไรก็ตามที่มันบอกเรื่องเวลามันไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวเลขอย่างเดียวไม่ต้องเป็นแสงอย่างเดียวก็ได้บางทีดอกไม้บางดอกที่มันบานเช้าดอกบานเย็นมันก็จะบอกในเรื่องของเวลาแสงเงาเพราะว่ามันจะมีผลต่อความรู้สึกนะฮะในเรื่องของการกินกับแสงพูดง่ายก็คือเรากินอาหารในแสงไฟที่แตกต่างกันอาหารอย่างเดียวกันจานเดียวกันโดยปรุงด้วยเชฟคนเดียวกันให้รสชาติที่แตกต่างกันร้านอาหารที่ชวนให้น่ากินท่านผู้ฟังจะสังเกต ว่าแสงมันจะออกเป็นสี warm ๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามทีที่เป็นแสงแบบ daylight เมื่อไหร่ สังเกตว่าร้านนั้นคนจะเข้าน้อยมันจะไม่มีบรรยากาศของการอยากจะให้เราหิวอยากให้เรากินถ้าเรานั่งรถผ่านไปตามถนนว่าร้านไหนก็ตามดีที่เปิดหรือใช้แสงร้านเป็นแสง daylight จะไม่ค่อยมีคนเข้าคือเข้าไปแล้วนั่งแล้วมันมีความรู้สึกไม่อยากกิน นะฮะอันนี้เป็นจุดที่เราสังเกตได้ในเรื่องของการใช้แสงมันจะส่อมันจะบอกถึงอารมณ์ถึงพฤติกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการใครทำไมที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรผมว่ามันน่าจะ cover หรือควบคุมในการที่เราจะเขียนเรื่องใดสักเรื่องหนึ่งแม้จะเป็นเรื่องที่เราเขียนบ่อยๆเราเขียนปกติมันอยู่ที่น้ำหนักว่าให้น้ำหนักมากหรือน้อยไม่ใช่ว่าพูดตรงเข้าไปสู่ประเด็นอย่างเดียวโดยไม่มีบริบทรอบๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะฝึกจริงๆการเขียนอะไรที่มันสั้นๆและให้ได้ใจความงามมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่าย แต่ไหนเดียวกันก็ไม่ได้บอกว่ามันยากเกินกว่าที่เราจะทำเพียงแต่ว่าผมว่ามันอย่างที่บอกว่าอ่านให้เยอะรู้ให้เราจะได้รู้ให้เยอะเมื่อเรารู้ให้เยอะเวลาเราจะเขียนมันจะออกมาโดยธรรมชาติของตัวเราเองว่าให้เขียนนิดเดียวแต่มันได้น้ำหนักมันได้อารมณ์มันได้ความรู้สึกค่อนข้างเยอะมากอะไรจะเขียนเรื่องไหนอ่านเรื่องนั้นให้ทะลุจะทำเรื่องก๋วยเตี๋ยวให้รู้เลยคุณภาพของเนื้อมันเป็นยังไงซื้อส่วนไหนทำอะไรเครื่องในมันยังไงใครเขากินเนื้อกันมาตั้งแต่ยุคโบราณโบราณมีวิธีการทำยังไงอะไรคือเครื่องปรุงรสอะไรคือเครื่องเทศเครื่องเทศเป็นมายังไงมันมีการเดินทางมายังไงมันเคยปลูกกันอยู่ที่ไหนมาก่อนก่อนจะเข้ามาสู่ประเทศเราเราเริ่มกินเนื้อกันตั้งแต่เมื่อไหร่พูดง่ายคือเราบอกว่าเฮ้ยญี่ปุ่นมีเนื้อโกเบเรารู้ว่าเมื่อก่อนญี่ปุ่นไม่ได้เป็นคนที่ไม่ได้เป็นประเทศที่กินเนื้อสัตว์จนกระทั่งคบค้ากับพวกตะวันตกแล้วคนกินเนื้อสมัยในญี่ปุ่นแรกๆเนี่ยจะเป็นพวกที่อยู่กับพวกฝรั่งมังค่าคือองค์ประกอบของด้านประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะมีความรู้ที่เรารู้เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนออกไปนะแต่พอเรารู้ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เราเขียนในสิ่งที่เป็นปัจจุบันเนี่ยมันแน่นขึ้นให้ตรงนี้ผมว่ามันได้กับตัวจริงๆทุกท่านครับพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยอย่าเพิ่งท้อนะครับถ้าเขียนผมว่าท่านไม่ท้ออยู่แล้วถ้าจะเขียนเพียงแต่ว่าเขียนอะไรสักเรื่องนึงนอกจากอารมณ์ความรู้สึกรักชังแล้วเนี่ยเราไม่รักเราไม่ชังได้ไหมแต่เราอยากจะมอบประสบการณ์อารมณ์ความรู้สึกที่เกิดณเวลานั้นๆให้กับผู้อ่านเพื่อจะเป็นตัวเลือกเพื่อจะสร้างความรู้สึกที่ดีผมว่าถ้าเราทำตรงนี้ได้เนี่ยคิดเสมอเลยว่าเมื่อเราจะสื่อในสิ่งที่เราเขียนออกไปต้องนึกถึงว่าคนที่อ่านได้อย่านึกว่าเราได้อะไรเขียนไปแล้วอย่างนี้เราจะดังอย่างนี้เราจะเด่นผมยึดหลักอย่างหนึ่งผมว่าในคุณคนรุ่นครูบาอาจารย์ผมไม่ได้ต้องการให้คนอ่านรู้จักตัวเรามากกว่ารู้จักงานของเราและงานของเราน่าจะเกิดประโยชน์กับท่านผู้อ่านไปมากกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เล่าไปเรื่อยกับองอาจ จิระอร
มหากาพย์แฟนตาซีแห่งยุค ยอดขายกว่า 17 ล้านเล่มทั่วโลก แปลไปแล้ว 37 ภาษา ถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์ Netflix Original และเกมชื่อดังระดับโลก เรื่องราวของ Witcher แกรอลและโลกอันแสนโกลาหล ที่จะทำให้คนอ่านหายใจไม่ทันในทุกๆบรรทัด The Witcher วันนี้ที่ amarinbooks.com และร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks